พี่น้องจ๋า ตอนนี้บ่าย 2:30ยังไม่ได้กินข้าว เมื่อสักครู่แอบไปฟังไปทักน้องหน่อยค่ะ แต่ว่าตอนนี้ต้องกินข้าวก่อนนะหน่อยนะ พี่ไอขอกินไก่ย่าง วันนี้ไก่ย่างนะคะ
Hallå?
Hej
Hej.
Smakar du på ส้มตำไปแล้ว
Mm.
<laughs> วันนี้อันเดรสก็กินส้มตำค่ะ ส้มตำอันเดรสมีพริกครึ่งเม็ด เป็น ตำโคราชนะคะ ใส่ปลานิดนึง ใส่ถั่ว เขาเรียกตำโคราชนะคะ
Hur många chili?
ฮั่นวะ
Oj.
เขาไม่เชื่อว่าไอใส่พริกครึ่งเม็ด พี่น้องจ๋าเขาคิดว่าไออะโกหก อันเดรสกินข้าวสวยนะ มีไข่ย่าง ไอมีผักข้าวเหนียวแล้วก็ ตัวนี้เป็นน้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้มไก่ที่ไอทำเองนะคะ ตัวนี้ มันจะเป็นแบบ เนี่ยค่ะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่น อร่อยนะ แต่ไม่เผ็ดเพราะว่า ผู้ชายกิน โอเค start Varsågod Vill du ha grönsaker?
Ja, det får jag nog ha för det var starkt. Kan ta någonting bara.
ไอบอกแล้ว
Tack.
กินอาหารไทยมันก็อย่างนี้แหละ แล้วนี่พริกครึ่งเม็ด พริกครึ่งเม็ดค่ะ
Varför då?
Jag vill inte ha den. När jag äter thaimat, jag vill inte ha kniv.
Nej.
Du skulle veta. เห็นไอไหมไอตกเฟรมหรือเปล่า ไอตกเฟรมไหมคะ อุ้ย förlåt mig ไอต้องขออนุญาตที่ไอต้องสวมหมวกทานข้าวเพราะว่า แดดมันร้อน สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง
Gott.
สวัสดีท่านผู้ชมหรือยัง สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mm.
เดี๋ยวจะชิมน้ำจิ้มใหม่ก่อนนะ
Härligt.
ลืมถ่ายรูปน้ำจิ้ม โอ้ย นั่นไง ไอมีตูดไก่ ตูดไก่ อันนี้ปีกไก่ ส้มตำไอก็พริก2 เม็ดครึ่ง ไม่เอาเผ็ดนะคะวันนี้ นี่แหละ กินข้าวนอกบ้าน เราก็จะมีแขกไม่รับเชิญ Har du smakat på kyckling?
Mm, jättegott.
เผ็ดมากเหรอ Jag tror inte att det var เผ็ด
Somtan var pett.
Nu du ska röra lite på därför att såsen som hjälper är inte så เผ็ด
Alltså?
อ๋อ
Oj. Jag trodde det var den som var mest pett.
Nej, på grund av att oj, chili fastnar.
Mm.
ไก่ย่าง มันไม่ค่อยเข้าเนื้อเท่าไหร่ แต่กินร้อนๆอร่อย
Okej.
Vill du ha sticky rice?
Nej, inte än. Kanske sen. Om jag behöver. Så.
ป้าเทส้มตำลงจานหมด คอยดูนะ เดี๋ยวมีวิ่ง <laughs> เราบอกว่าให้คลุกน้ำส้มตำกับเส้นให้มันเข้ากันดี แต่เขาไม่เข้าใจเขาเทส้มตำลงไปในจาน <laughs> Jag sa till dig, du skulle göra så här, du skulle göra så här,
Mm.
röra den.
Jag hade ingen sked, vet du.
Men du tar all. <laughs>
Ja. Det blir bra.
อร่อย ปีกไก่ โอ้ย
Mm.
แมลงวัน สุดๆอ่ะ น้ำจิ้มอร่อย Har du smakat så? Dipping.
Mm.
Så.
Oj. <clears throat>
Du förstår att du ska äta sallad innan. Därför det är så pett. <laughs> Man ska äta tillsammans.
Mm. Okej.
Med mat, med ris.
Jag tar en sån då.
มาเด้อจ้ากินข้าวเด้อ แซ่บๆ แมลงวันบินว่อนเลย เราซ่อนตูดไก่ไว้ เวียดดูว่าเอ๋นะ
Nej.
รุ่มปะ
<clears throat> Ja. Tycker du det är roligt?
อร่อย
Nej.
Du behöver inte äta det om du tycker det är jobbigt.
Jag vill äta allting.
บอกให้หยุดกิน เขาบอกว่าเขาจะกินทุกอย่าง Jag vill ha tissue.
Mm.
ครับ เอาละครับ วันนี้อันเดอร์เจอความยากลำบาก Du ska kämpa.
Ja, kämpa lite.
ผักนี้มาจากนอร์เวย์ อร่อยไหม
Mm. Nej, får gå och snyta mig.
ไปสั่งน้ำมูก ไอ้ไม่ได้โกหกนะพริกครึ่งเม็ดจริงๆ แต่ว่ามันเป็นพริกที่เม็ดใหญ่มาก แบบ ไม่มีตัวอย่าง โอ๊ย พี่น้อง แมลงวัน ตอนนี้หัวจะขาดนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ พอดีไอไปหาพริก แล้วก็ไปเอานม จะให้ดูว่าพริกไซส์ของพริกที่ตำอ่ะ เมื่อสักครู่คือไซส์นี้ แต่ไอใช้ครึ่งหนึ่ง Jag har halva chili så
Mm.
แต่ว่ามันลูกใหญ่จริงๆพริกที่ไอไปซื้อมาวันนี้แหละ เพราะว่าไอไม่อยากเอาพริกออกมาจากตู้แช่แข็งเนาะแบบ เอาแบบสะดวกไง เอาตัวที่ซื้อมาวันนี้ แล้วก็ไปเอานมเพราะขนาดตัวเองยังเผ็ดเลยจ้ะ อีตนฝรั่งอยู่ แต่ว่าตอนแรกไอไม่ได้ใส่ถั่วนะ ไม่ได้ใส่ถั่วป่นทีนี้ไอก็รู้สึกว่า เอ้ย ตอนไอชิมอ่ะ ก็รู้สึกอยู่หรอกว่าเผ็ด ไอก็เลยไปเอาถั่วป่น ถั่วคั่วค่ะ มาใส่ เพื่อเป็นการแบบตัดรส แต่ขนาดนั้นก็ยังเผ็ด ส้มตำอร่อย อร่อยนะ พูดถึงอ่ะ
อร่อย
อร่อย วินเกนสมบออร่อย
ส้มตำอร่อย Och kycklingen.
Vad sa du?
Och kycklingen också såklart.
Mm.
Den var jättegod.
Tror du det?
Mm.
อาจจะกินมั่ง ก็ คือมันหมักแค่ครึ่งชั่วโมงไง ก็คือ สำหรับไอเองอะ ถ้าไอไปกินที่ร้านถ้าได้รสนี้ไอก็ถือว่าผ่านนะ ถือว่าผ่านนะ เพราะว่าเรากินกับส้มตำกับน้ำจิ้มไงมันก็ อร่อยอะ วันนี้ญาติมาเยอะเลย บินว่อนเลย <laughs> คลิป
Mm.
Det passar bra
Mm.
med kyckling. Vill du ha med dressing?
Ja då.
ร้อน วันนี้ 28 องศา 28 grader tror jag ja.
Mm. Det är nog.
แต่ว่า วันนี้ดีหน่อย คือมีลม ก็คือ ไม่ร้อนแบบว่า จนสวิงสวอย
Jag ska hämta ris.
Har du mer ris?
Ja, det finns mer.
Nej. ไปแอบดูก่อนว่าใครมา คือแมลงวันเยอะมากพี่น้อง เราจะเอาไงดี
Är det någon favorit du vill spara till dig?
Jag vill ha den
Ja.
vingen.
Ja.
Det finns också kött här.
Jag kan ta kött där.
Men köttet kanske smakar inte så mycket.
Okej, spelar ingen roll.
Den gillar jag. กระดูกอ่อนไอชอบ Den det finns också kött.
Ja.
เขาตักกินแต่เนื้อ Vill du ha mer den här?
Ja, tack.
ตอนนี้ต้องมายืนไล่แมงวันนะครับ Varsågod.
Tack.
แมลงวันมันเยอะเนาะ Vill du jag ska hjälpa dig att skära kött kanske?
Jag ska inte ha så mycket mer. Jag kan ta den biten också.
พี่น้องจ๋า แมลงวันมันเยอะ ไอ้มายืนแทะอยู่หลังกล้อง พี่น้องไม่เห็นไอ้ พี่ลิพูด ไม่ไหลดี โอ้ย นี่แหละจ้ะ
Ja, ska vi ta in det andra här? Ska du ha mer eller?
Ja. Det spelar ingen roll om vi tar in de kommer ändå. På grund av att ปลาร้า Den är ansjovis.
Mm.
De gillar. เดี๋ยวไอ้ลองเอานี้ไปล่อสิมันจะไปไหม เอาปลาร้าไปใส่ตรงนู้น เอานี้มา เอานี้มาใกล้จะได้ไล่ ทำไมไก่มันเป็นสีเหลือง ไม่ โหพี่น้องจ๋า แมลงวันมันกวนอ่ะ ไอขอหยุดการถ่ายทำได้ไหม Jag tror vi jag så avsluta.
Ja.
Jag ska äta en till och sen går jag. มัน แมลงวันมันเยอะอะ ไอรำคาญแมลงวัน เพราะว่า อันดัสใกล้อิ่มแล้วแต่ไอยังกินส้มตำไอได้แค่ครึ่งนึงอยู่เลย ไอจะย้ายที่อะค่ะ จะย้ายที่เข้าไปนั่งข้างในดีกว่าเนาะ เพราะฉะนั้น ไอก็จะขอลา แต่พูดถึง ไอลองกินส่วนที่เป็นเนื้อเนื้ออร่อยดีนะ เนาะ darling Det var så god också med den kycklingkött.
<clears throat> Ja, visst.
อ๋อ อร่อยค่ะ รสชาติแบบกำลัง รสชาติกำลังพอดีพอดีเนาะ โอเค เดี๋ยววันนี้ต้องขออนุญาตไปก่อนนะคะ แมลงวันเยอะมาก ดูสิ ไอไม่มีความสุขในการกินเลย Så jag ska säga hej då till alla nu. บ๊ายบายค่ะ
Bye bye.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ไม่ไหวแล้วแมลงวัน ไปดีกว่า Hej då.
Hej då.
Vi ses imorgon.
Ja, det gör vi.